มาแล้ว ขณะนี้นิโคลัสเป็นตัวนำคู่กับยอดจอนนี่ ไปสี่ยอดจอนนี่ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำพลายแก้วเป็นตัวที่สองถัดไปนิโคลัสและเจ้าพายุ ไปสามขณะนี้ยอดจอนนี่เป็นตัวนำคู่กับพลายแก้วพลายแก้วผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับยอดจอนนี่นิโคลัสเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าพายุ ที่โค้งปลายสิบทางตรงขณะนี้ ยอดจอนนี่เป็นตัวนำคู่กับพลายแก้วนิโคลัสเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าพายุ ขณะนี้ยอดจอนนี่ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วยอดจอนนี่เป็นตัวนำพลายแก้วเป็นตัวที่สองยอดจอนนี่เป็นตัวนำพลายแก้วเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นเจ้าพายุและนิโคลัส ผลการแข่งเที่ยวที่ 9 ยอดจอนนี่หมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 2.87 วินาที พลายแก้วหมายเลข2ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 3.60 วินาที ยอดจอนนี่หมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 2.87 วินาที พลายแก้วหมายเลข2ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 3.60 วินาทีครับ